รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ NBT วิถีไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยือนถิ่นนักปราชญ์เมืองอุบลราชธานี ดินแดนตะวันออกสุดแดนสยามนะคะ เมืองที่เต็มไปด้วยอารยธรรมของผู้คน ประเพณี และศิลปะทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีมนต์เสน่ห์ที่ชวนให้คนหลงไหลและอยากมาเยือนค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรามีไกด์ในพื้นที่ ซึ่งเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นอาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พาพวกเราทำความรู้จักจังหวัดอุบลราชธานีกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมหาวนาราม หรือว่าวัดป่าใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ พาคุณผู้ชมมาดูความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าใหญ่อินแปงของลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีไกด์ซึ่งเป็นลูกหลานคนอุบลนะคะ นั่นก็คืออาจารย์คำล่านั่นเอง สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถ้าจะพูดถึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่อพระเจ้าใหญ่อินแปง เรื่องความเชื่อความศรัทธาตรงนี้ลูกหลานชาวอุบลรวมทั้งนักท่องเที่ยวเขาเชื่อยังไงบ้างคะ
ครับพระเจ้าใหญ่อินแปงนะครับเรามีความเชื่อว่าพระอินทร์แปลงกายลงมาสร้างนะครับซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยเจ้าเมืองคนที่สองนะครับพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวทิศพรหมครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้านในนะคะ วัดมหาวนารามเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในเมืองอุบลราชธานี เดิมชื่อวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ภายหลังเรียกว่าวัดป่าใหญ่ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2322 และเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดมหาวนาราม ในปีพ.ศ. 2484 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2514 และได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2521 ค่ะ ตามหลักศิลาจารึกที่ฝังอยู่แท่นข้างหลังองค์พระเจ้าใหญ่อินแปลง ปรากฏว่าสร้างหลังจากสร้างเมืองอุบลแล้ว 41 ปี สร้างโดยพระพรหมวรราชสุริยวงศ์ ท้าวทิศพรหมสุวรรณกูฏ เจ้าเมืองคนที่สอง หลังจากสร้างวัดเสร็จแล้ว 2 ปี พระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศา เจ้าอาวาส พร้อมศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูป เป็นองค์ประธาน และเป็นองค์แทนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขนานนามว่าพระเจ้าใหญ่อินแปลง มีความหมายว่า พระอินทร์จำแลงแปลงกายมา ชาวอีสานเรียกว่าพระเจ้าใหญ่อินแปลงค่ะ ซึ่งก็มีความหมายอีกในหนึ่งว่า พระอินทร์สร้าง ซึ่งเป็นนามมงคลของทั้งสองความหมายนี้ค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยม ที่นี่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง อุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่อินแปลง องค์ศักดิ์สิทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมือง ได้สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2350 โดยมีท่านพระพรหมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าเมืององค์ที่สอง และท่านพระมหาราชครูศรีสธรรมวงศา ได้มาสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปลงองค์ศักดิ์สิทธิ์ นับมาถึงในปัจจุบันนี้ ได้213 ปี ถ้าญาติโยมที่ยังไม่ได้เข้าไปกราบนมัสการท่าน ก็ขอเจริญพรวัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวัดมีเนื้อที่ประมาณ 18 ไร่เศษ มีพระภิกษุจำพรรษา 42 รูป สามเณร 62 รูป แม่ชี 19 คน ก็ขอเจริญพร แจ้งญาติโยมว่า ผู้ที่มีศรัทธา จะไปกราบนมัสการท่าน มีโอกาสก็ ให้ไปกราบนมัสการท่าน เพราะญาติโยม ผู้ที่เคยไปแล้วและยังไม่เคยไปก็ขอเจริญพรบอก ญาติโยมให้ ไปกราบนมัสการท่านเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขอเจริญพร
วัดป่าใหญ่เป็นวัดที่อยู่ในย่านใจกลางเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่นี่มีชุมชนรอบๆ ซึ่งยังคงมีเรื่องราวให้น่าไปชมและสัมผัส วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูช่างทองในตำนาน ที่ยังคงอนุรักษ์อาชีพจากภูมิปัญญาเอาไว้ค่ะ
ใช่ครับเป็นร้านทองเก่าแก่ครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยนะครับในอดีตเคยเป็นโรงเรียนสอนช่างทองด้วยนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ
แสดงว่าเก่าแก่มาก คือเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับทองบ้างอะคะที่นี่
ก็ทำทั้งทองโบราณแล้วก็ทองสมัยใหม่อะครับตามที่ลูกค้าต้องการครับมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกสรรเลยครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการทำทองแบบนี้อยู่ แล้วก็มีให้กับคนที่สนใจอยากจะมาซื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในร้านแล้วนะคะ แวววาวมาก <laughs> สวยงามมากเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็คือคุณพ่อพงศักดิ์
ครับ
นะคะ เจ้าของร้านศักดิ์ชัยช่างทองนะคะ คุณพ่อค่ะมีแต่ของสวยงามมากเลย ก่อนอื่นต้องถามคุณพ่อก่อนว่าเข้าสู่วงการนี้ได้ยังไงคะเป็นช่างทองได้ยังไงคะ
ถ้าพูดตั้งแต่แรกเลยก็คือ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์เนาะก็มี
ค่ะ
ร้านทองเขา เรียกไปอยู่ด้วย ก็ทำกับเขาอยู่6 ปี ก็เลยออกมา แต่ตอนนั้นทำแต่เฉพาะทอง100%
ค่ะ
เป็นพวก ทองแท้ พอตอนหลังก็ได้มาอยู่ ที่อุบล พอเห็นว่าอุบลมีงานเยอะ พอแต่งงานแล้ว ก็เลยมาเปิดโรงงาน2 ปีกว่า3 ปีนี่แหละ แล้วก็มีเหตุการณ์แบบ ทองแพง เฒ่าแก่เลยบอกว่า ไม่มีงานให้ลูกน้องทำ ผมก็เลยตัดสินใจ คืนงานเฒ่าแก่ซะ เลยก็มาเปิดร้านเอง เดือนแรกเลยเนี่ย รับแต่ซ่อม ขัดชุบ จน 3-4 เดือนไป ก็ค่อยมีงานมา จากทำคนเดียว ก็ทำไปก็งานเยอะขึ้น ก็รับลูกน้องเข้ามาเพิ่มมาเพิ่มมา จนดังเลย
ก็กรอบพระนะคะของที่ร้านเราเนี่ยจะใช้เป็นทอง 95% ถ้าหากว่าลูกค้าเอาพระมาแล้วเลือกกรอบที่มีสำเร็จอยู่แล้วแล้วใส่ได้เนี่ยเราก็จะแค่อัดกันน้ำเสร็จแล้วเราก็ประกอบใส่กรอบอย่างเงี้ยให้ลูกค้ากลับบ้านได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่มีกรอบไหนที่ใส่ได้ เราก็จะต้องให้ลูกค้าขึ้นไปวัดพระกับช่าง แล้วก็ถือพระกลับบ้าน แล้วก็ช่างเนี่ยก็จะขึ้นพระขึ้นกรอบเนี่ยมาตามรูปพระ เพื่อให้พอดีกับทุกองค์ของลูกค้าเหมือนเราซื้อเสื้อผ้าสำเร็จเนาะ แล้วก็ด้วยทองที่เราใช้เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย 95% พอนานไป 10 ปีหรือ 20 ปี ก็จะไม่พังไม่สึกหรอ แล้วสีก็จะไม่เปลี่ยนไม่ซีดลงไม่เขียว
จากวัดป่าใหญ่ใกล้ๆกันยังมีชุมชนช่างเทียนในตำนาน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับช่างเทียนกันต่อค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นต้นตำรับในการทำเทียนพรรษานะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับช่างเทียนในตำนานนะคะ นั่นก็คือพี่วิชิตนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเรียกว่าคุณพี่ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของการทำเทียนโดยเฉพาะพี่วิชิตเองถือว่าเป็นกูรูแล้วก็เป็นช่างในการทำเทียน โดยเฉพาะประเภทแกะสลัก
ครับ
ทำไมพี่ถึงได้เข้าสู่วงการการเป็นช่างทำเทียนคะ
มันมีความชอบตั้งแต่เด็กๆครับสมัยก่อน คือ คนแก่คนโบราณเขาจะไม่ให้คนไปดู แล้วเขาจะเอาเวลาเขาทำเทียน เขาก็จะเอา ผ้านี่บังไม่ให้ใครเห็น ก็ไป พอเลิกเรียนมาก็ไปเก็บเศษเทียน เศษเทียน ที่เขาแกะแล้วมันหล่นตามพื้น แล้วก็เก็บ เอามาหลอมต้มใส่กระป๋องนมอลาสก้าสมัยก่อน แล้วก็มาหล่อใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็หัดแกะ มาตั้งแต่นั้นนะฮะมันก็
ค่ะ เดี๋ยวถามก่อนนิดนึงว่าทำไมเอ๊ะสมัยก่อนทำไมเขาต้องไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นและทำไมต้องมีการกั้นไว้ให้คนอื่นเขาเห็นด้วยเวลาทำเทียน
คือคนแก่เขาอาจจะเป็นภูมิปัญญาเขาอาจจะบางท่านก็อาจจะ ไม่ คือให้พูดง่ายๆไม่อยากให้คู่แข่งเห็นนะ
อ๋อคล้ายๆกับเป็นลิขสิทธิ์และไม่อยากให้เห็นอะไรเงี้ย
ครับใช่ใช่ฮะ
ค่ะ แล้วทีนี้หลังจากที่พี่วิชิตเองได้เห็นตรงนั้นแล้วก็นำเทียนมาต้มมาแกะเองแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ครับ ก็ ฝึกแล้วก็แกะมาเรื่อยๆฮะแล้วก็เริ่มมีวัดก็เริ่มจาก มาขออนุญาตคุณพ่อให้ไปช่วยตามวัด วัดใต้บ้างวัด ต่างๆแล้วก็วัดกลางวัดตัวเองนอกนั้นก็
ก็คือในอุบลนี่แหละ
ใช่ฮะวัดอุบลวัดชัยวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ก็ทำที่1 2 3มาตลอด แล้วก็วัดปทุมก็ทำได้ที่1มาตลอดครับก็ทุกวัน ทุกปีนี้ก็ติด1 ใน 3อยู่แล้วฮะ
ก็คือเป็นช่างในการทำเทียนให้กับจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
มานานแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แล้วฝีมือหรือว่าลักษณะการแกะเทียนของพี่วิชิตเองส่วนใหญ่นี่จะแกะเทียนหรือว่าจะเชี่ยวชาญในการแกะประเภทไหนคะเป็นลวดลายเป็นเรื่องราวอะไรอะ
ก็พุทธประวัติครับเพราะว่าในเกณฑ์การประกวดแข่งขันเทียนที่อุบลของเราส่วนมากจะไม่เน้น ล้อเลียนเรื่องการเมืองแต่ก็จะเกี่ยวกับพุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักฮะ
ค่ะแล้วลวดลายต่างๆนี่คือเราก็มีการรังสรรค์ประณีตออกมาเองมีการต่อยอดแนวคิดภูมิปัญญาตัวเองยังไงบ้างคะ
มันก็ใช่ฮะมันก็ จินตนาการไปเองอะฮะพวกนี้ มันกำหนดตายตัวไม่ได้ฮะคือถ้าวันไหนทำแล้วก็คือมันได้ feel แล้วมันก็จะไปของมันเอง
มันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะแล้วก่อนที่เราจะมีการแกะสลักนี่คือเรามีการวาดหรือว่ามีอะไรสร้างเรื่องราวไว้ก่อนยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะ ก็ไม่ผมไม่ค่อยนี่เพราะว่าผมทำงานไม่ค่อยเขียนแบบเท่าไหร่ คือมองแล้วก็จะทำเลยว่าจะเอาตรงนี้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 ก็อยู่ใน หัวเราอยู่แล้ว
มันมาจาก inner ด้านในเลยใช่ไหมคะแล้วปัจจุบันนี้แกะสลักเทียนมาตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังว่าเข้าสู่วงการนี้กี่ปีแล้วคะ
ครับ ก็ตั้งแต่13 ปีฮะ
13แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
59ฮะ
โอ้โหนะคะถือว่านานแล้วก็เป็นบรมครูได้แล้วนะคะแล้วมีลูกหลานหรือว่าคนรุ่นใหม่ใน
ก็มีฮะก็มี
อุบลมาเรียนด้วยไหมคะ แล้ว
แต่ส่วนมากก็เขา
มีแววไหมคะ
ก็เด็ก เด็กเขามันความเพียรนะ มันความอดทนมันพูดลำบากทุกวันนี้ เด็กสมัยใหม่เขา ถ้ามันเป็นงานนั่งแช่งานใช้เวลาครับมันจะเบื่อเขาจะเบื่อเลย
ก็จะ เบื่อเร็ว
ครับ
นะคะแต่ว่าเรื่องของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ปีหนึ่งก็จะมีครั้งเดียว
ครับ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่มีการจัดประเพณีแล้วพี่วิชิตเองมีการปรับเรื่องของการแกะสลักเทียน จากขบวนใหญ่ๆแบบนี้มาทำเล็กๆแบบนี้ยังไงบ้างแล้วมีการขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ทำส่งก็มีความคิดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะก็ทำมาอยู่ว่า
ยังไงคะ
เอ๊ะทำไมบ้านเราเป็นเมืองแห่งต้นเทียน แล้วทำไมไม่มีของ ทำเป็นที่ระลึกฝาก แขกผู้ที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเรามาเที่ยวบ้านเราน่าจะมีเป็นพวกเป็นของที่ระลึกของฝากติดไม้ติดมือกลับ ก็เลยมีความคิดว่า เราก็เลยลองทำต้นเทียนจำลองดู ก็เสนอการตลาดตอนใหม่ๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับมันไปเสนอโรงแรมเขาก็ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ก็พยายามพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากต้นเดียวแล้วก็ทำจากต้นเล็กก็มาเป็นพัฒนาเป็นพวกกรอบรูปอะไรบ้างเนี่ยก็ อย่างนี้ฮะก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ทำหมดทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำจำลองส่งให้ลูกค้า
ค่ะแล้วผลงานของพี่วิชิตตอนนี้ มีให้คนที่สนใจเขาไปหาซื้อหาไปไว้เป็นเจ้าของได้ที่ไหนบ้างคะหรือว่าติดต่อโดยตรงยังไงคะ
ก็ติดต่อโดยตรงก็ได้นะฮะเบอร์โทร 081 709 3464 หรือร้านดารศิลป์มาที่หน้าวัดกลางได้เลยฮะ
นะคะก็จะเห็นพี่วิชิตนะคะนั่งแกะเทียนอยู่นี่นะคะเดี๋ยววันนี้แกะเทียนโชว์หน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ
อันนี้เป็น พระสยามเทวาธิราชฮะ
พระสยามเทวาธิราช
ครับแล้วก็ด้านบนก็เป็น
ด้านบนอีก
พระพุทธเจ้า นะคืออยู่ในเศียรอยู่ในวิมาน
แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยลวดลาย
ครับ
นอกจากที่อุบลราชธานีจะเป็นราชธานีแห่งอีสานแล้ว ที่นี่ยังมีอาหารอีสานที่หลากหลาย ให้ได้เลือกชิมเลือกช็อปกันอีกด้วยนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าอุบลราชธานีเป็นภูมิภาคภาคอีสานที่มีความหลากหลายในเรื่องของอาหาร และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอาหารที่ต้องบอกว่าเป็นที่นิยม และก็กระแสตอบรับกับลูกค้าดีมากๆเลย วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ร้านเจ๊ก้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อร้านน่าจะเป็นท่านนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะพูดถึงเรื่องของแนวคิดในการทำหน่อยอะค่ะว่าจริงๆแล้วร้านนี้คือร้านชาบูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆเลยเป็นร้านปิ้งย่างกับชาบูครับ
ค่ะแล้วทีนี้เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำลูกชิ้นนะคะ
ตัวลูกชิ้นนี้เกิดมาในช่วงโควิดครับ เพราะว่า ตัวหน้าร้านเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือมีปิดไปด้วยช่วงหนึ่งแล้วก็ลูกค้าน้อยลงทานที่ร้านครับ เราก็เลยมานั่งคิดดูว่าคือเรามีตัวเนื้อโคขุนอยู่แล้ว เราก็เลยว่าเอามาแปรรูปเป็นลูกชิ้น ทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นลูกชิ้นโคขุนครับ
ค่ะ
ก็คือแล้วลูกค้าก็พอขายไปลูกค้าก็ตอบรับดีกระแสตอบรับดีแล้วก็ซื้อซ้ำครับผม
คือเราทำเองเหรอคะ
ตัวนี้เราทำเองครับทำเองทั้งหมดเลย
ค่ะแล้ววัตถุดิบอะไรต่างๆนี่คือเรามีการคัดสรรแล้วก็สั่งมายังไงบ้างคะสดใหม่ยังไงบ้างคะ
ก็ตัววัตถุดิบหลักๆก็จะมีตัวของเป็นเนื้อโพนยางคำนะครับที่เราใช้แล้วก็เนื้อนำเข้าจะเป็นเนื้อโคขุนจากออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับเป็นหลักเลยที่เราใช้อยู่
ค่ะแล้วทีนี้ลูกชิ้นเรานำไปใส่ในเมนูประเภทไหนบ้างคะของที่ร้าน
ตอนนี้ก็มีเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นนึ่งครับแล้วก็ขายยกแพ็คอย่างนี้ครับก็คือขายออนไลน์ส่งทั่วประเทศครับตัวนี้ นะฮะตัวนี้เราขายอยู่ที่กิโลละ199 บาท มีโปรโมชั่นด้วยก็คือ3กิโล599แถมน้ำจิ้มขวดหนึ่งแล้วก็ส่งฟรีจะส่งฟรีห้องเย็นนะครับทั่วประเทศเลย ตัวนี้
ค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ต้องบอกว่าร้านอาหารก็คือได้รับผลกระทบนะคะพี่มีการปรับตัวยังไงบ้างโดยเฉพาะพนักงานด้วยแล้วก็เรื่องของการจัดส่งอาหารเรามีการปรับยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็จากที่เราแต่ก่อนเนี่ยเราจะเน้นขายที่หน้าร้านเป็นหลักตอนนี้เราจะมาเน้นขายเป็นออนไลน์ ก็คือ 50-50% เลยแหละ เพราะว่ากระแสออนไลน์ก็คือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ครับ
ค่ะแล้วเผื่อมีใครสนใจอยากจะสั่งลูกชิ้นไปทานนี่มีช่องทางไหนบ้างคะพี่
สั่งได้ที่หน้าเพจนะครับหน้าเพจก็ตามชื่อเลยครับเจ๊ก้อย โรงงานผลิตนะครับเจ๊ก้อยลูกชิ้นโคขุนเกรดพรีเมียมครับ ตัวนี้สั่งที่หน้าเพจได้เลยนะครับ
ค่ะเอาเดี๋ยวให้เจ้าของชื่อเจ้าของร้านได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเผื่อสนใจอยากทานลูกชิ้นนะคะส่งถึงบ้านยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกใหม่นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากทานลูกชิ้นนะคะ เป็นลูกชิ้นโคขุนนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ สามารถสั่งได้ทางช่องทางทางเพจและก็ทางที่ร้านนะคะ เบอร์โทร 0954414456 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมกันก่อนว่ารสชาตินะคะของลูกชิ้นที่ร้านเจ๊ก้อยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนแล้วก็แล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็น เนื้อใช่ไหมคะส่วนตัวนี้จะเป็น
ใช่ครับลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับ
เอ็นเนื้อนะคะเดี๋ยวเราขอชิมตัวเนื้อก่อนก็แล้วกันนะคะน้ำจิ้มนี้พี่ทำเองไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับน้ำจิ้มทำเองครับ
ทำเองด้วยนะคะก็จะมีเครื่องเคียงเพิ่มเข้าไปด้วยมีกระเทียมมีพริก
ใช่ เป็นใช่ครับ
มีหอมด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อก่อนนะคะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อล้วนๆครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านเราค่ะ
เป็นเนื้อล้วนๆค่ะคุณผู้ชมแบบว่าหนึบหนับมาก <laughs> หนึบหนับมากแล้วก็น้ำจิ้มก็จะดูเป็นแบบคือ
ใช่ครับ
ลงตัว
ใช่ครับเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรโบราณบ้านเราเลยครับตัวนี้
แล้วก็เหมาะสำหรับใครที่แบบชอบทานผักเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็เหมาะเป็นของทานเล่นก็ได้หรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้เช่นกัน
ครับ ใช่ครับ จริงๆทำได้หลายเมนูครับตัวนี้ลูกค้าเอาไปก็จะมีทั้งเอาไปทำผัดกะเพราพวกแกงเผ็ดแกงอะไรเงี้ยครับแกงเขียวหวาน ทำได้เลยพวกนี้แล้วก็จะมีเมนูใหม่ก็คือมีก๋วยเตี๋ยวโคขุนนะครับ ตัวนี้ก๋วยเตี๋ยวโคขุนเนี่ยมีถ้วยละ30 บาท50 บาทแล้วก็ตัวนี้จัมโบ้นะครับ80 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นทอดที่ร้านเราก็มีให้บริการครับ
ค่ะหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปชิม ลูกชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นลูกชิ้นเนื้อที่ร้านเจ๊ก้อยกันแล้วนะคะ ที่อุบลราชธานีต้องบอกว่าเป็นราชธานีแห่งอีสานที่คนก็จะนิยมเลือกทานอาหารที่เป็นเมนูอีสานนะคะ นั่นก็คือประเภทลาบนั่นเองวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ร้านลาบ ซึ่งมีพี่นารีเป็นเจ้าของร้าน พี่นารีเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนที่เรามานี่คือช่วงเที่ยงและทีนี้คนก็จะเยอะพอสมควร เดี๋ยวรบกวนเวลาพี่สักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของร้านลาบของพี่หน่อยว่า พี่เปิดมานานหรือยังแล้วที่สำคัญก็คือกระแสการทานเมนูเนื้อเมนูลาบต่างๆของคนอีสานโดยเฉพาะคนอุบลนี่เป็นยังไงบ้างพี่
เปิดมา 7 ปีแล้วเนาะ
7 ปี
ก็ถือว่า โอเคอยู่ลูกค้าตอบรับทางร้านเราที่ดีเลย คือเกี่ยวกับเมนูลาบ ลาบพวกลาบสุกต้มย่าง น้ำตกเนื้ออย่างนี้ถือว่าโอเคเลยตอบรับที่ดี
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเมนู
เมนูเนื้อ
ประเภทสุก
ค่ะสุกทำสุก
ค่ะแล้วส่วนใหญ่เห็นบอกว่าที่นี่ยังมีเมนูที่ ใส่ปลาร้าเข้าไปด้วย
ใส่มีส้มตำแล้วก็คั่วหมูคั่วหมูแบบแห้งๆ คั่วแบบอีสานแบบ
ค่ะ
ลาว
ก็คื อเป็นร้านลาบที่ตอบโจทย์คนอีสานแท้ๆเลยแล้วก็เราก็เป็นคนอีสานด้วยก็คือทำถูกปาก
ๆค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
คนที่มาทานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วในช่วงโควิดแบบนี้อะคะพี่เราต้องปรับตัวเยอะไหมแล้วลูกค้าน้อยลงไหมลดลงไหมคะ
ลูกค้าไม่ลดแต่เราก็ต้องเพิ่มพวกที่แบบป้องกันโควิดอย่างเช่นแอลกอฮอล์ฉีดเช็ดโต๊ะจัดระยะโต๊ะให้ห่าง เว้นระยะห่าง
แต่ก็จะมีในแบบซื้อกลับไปทานที่บ้านด้วย
ที่บ้านด้วยค่ะใส่ถุงทานที่บ้าน
นะคะ ค่ะชิมแล้วต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังชมรายการเผื่อมีโอกาสมาที่อุบลเนาะพี่เผื่อมีโอกาสมาที่อุบลแล้วก็อยากทานเมนูที่ประเภทเป็นประเภทเนื้อประเภทลาบเอาพี่แนะนำร้านหน่อยร้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญที่ร้านลาบฮู้ใจนะคะอยู่สุขาสงเคราะห์1ตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดอุบลค่ะอุบลราชธานีค่ะ
ถ้าผ่านมาทางอุบลเนาะถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะทานเมนูประเภทเนื้อก็เชิญที่ร้านลาบฮู้ใจนะคะก็คือรู้ใจคนที่มาทานนั่นเองนะคะก็มากันได้ค่ะคุณผู้ชมที่อุบลราชธานีนะคะตอนนี้ลูกค้าเข้าเยอะแล้วเอาขายของต่อเลยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับรายการ NBT วิถีไทยที่เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสที่เมืองนักปราชญ์อุบลราชธานีในวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามรวมทั้งอาหารอีสานที่หลากหลายหากมีโอกาสอย่าลืมมาเยือนที่อุบลราชธานีกันนะคะ